สวัสดีค่ะ ครูเก๋ชมนภัส ผ่องปัญญานะคะ คลิปนี้ครูเก๋จะมาสอนวิธีการทำ Pop Up สี่ ดี แบบนี้นะคะ ทำง่ายแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมจะมี กระดาษกาวสองหน้าแบบบางนะคะ กรรไกร ดินสอ ไม้บรรทัด อุปกรณ์สำหรับช่วยรีดกระดาษ กระดาษปก เอ สี่ และ ที่สำคัญที่สุดก็คือจะเป็นกระดาษ โปสเตอร์แข็ง แบบสีนะคะ ใช้สีอะไรก็ได้ ตัวนี้ครูเก๋ตัดครึ่งมาแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆ มีกระดาษก็คือให้เอาแผ่นใหญ่มาแล้วพับแบ่งครึ่งแล้วตัดออกมาแบบนี้เลย ขั้นตอนแรกที่เราจะทำก็คือให้เพื่อนๆนะคะ พับครึ่งกระดาษทางยาวแบบนี้ พับครึ่งทางยาวแบบนี้ นะคะ รีดให้เรียบ หาอุปกรณ์ ช่วยรีดให้เรียบนะคะ จากนั้น เราจะมาวัด จากขอบกระดาษเข้ามาหาด้านใน สิบสาม เซน เมื่อได้แล้วขีดไว้นะคะ วัดด้านบนและด้านล่าง จากขอบเข้ามาหาด้านใน สิบสาม เซน ได้แล้วเราก็ขีดเส้นไว้ก่อนค่ะ ด้านนี้ก็ทำเหมือนกัน วัดจากขอบด้านนอกเข้ามาหาด้านใน สิบสาม เซน วัดด้านบน วัดด้านล่างนะคะ จากขอบเข้ามา สิบสาม เซน ได้แล้วขีดเส้นไว้ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราจะมาตัดส่วนนี้ออกนะ ตัดส่วนนี้ออก ตัดส่วนนี้นะคะ โดยใช้กรรไกรตัดออกเลย เปิดออกกลางออกก่อนนะ ตัดขอบตรงนี้นะคะ กระดาษส่วนนี้อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เราจะใช้ทำปกอีกนะคะ เก็บไว้ก่อน ด้านนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ ตัดออก ได้แล้วเก็บไว้ก่อนนะคะ ถ้าตัดออกมาแล้วเราจะได้กระดาษที่มีลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านมาด้านนี้ก่อนนะคะ แล้วพับส่วนนี้ลงมาก่อน เมื่อพับส่วนนี้ลงมาแล้วให้เราใช้ไม้บรรทัดนะคะ ขีด ทำร่อง ใช้ไม้บรรทัดนะคะ วางไว้ตรงขอบตรงนี้ แล้วก็หาอุปกรณ์เป็นไม้บรรทัดหรือว่าเป็นอะไรก็ได้นะคะ มาขีดทำร่องเพื่อที่เราจะ พับเข้ามาด้านในนะคะ พับเข้ามาแล้วก็รีดแบบนี้ ด้านนี้ก็ทำเหมือนกัน ขออนุญาตหมุนแป๊บนึงนะ อ่า เอาไม้บรรทัดกดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ หาอุปกรณ์มา กรีดเพื่อทำร่องสำหรับพับนะคะ ได้แล้วก็พับเข้ามาเลย ใช้มือประคองนิดหนึ่งนะ พยายามบังคับกระดาษให้ตรงกันนะคะ แล้วก็ใช้อุปกรณ์รีดให้เรียบ ตัวนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นปกนะ ปกเปิดออกมากลางออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนตัว pop up จะอยู่ตรงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวครูเกดจะสอนวิธีการทำ pop up ด้านใน ให้เราใช้ ไม้บรรทัดนะคะ วัดจาก ด้านล่างขอบด้านล่างนะคะ ขึ้นมาหาด้านบน สี่เซน ขอบด้านล่างขึ้นมาด้านบน เอาห้าเซนดีกว่า ห้าเซนนะคะ ห้าเซน ขีดไว้ ด้านนี้ แล้วก็ มาขีดด้านนี้อีก ห้าเซนเหมือนกัน จากนั้นใช้ ดินสอ ขีดเส้นยาวๆไว้เลยนะคะ มองเห็นไหมคะ ทำแบบนี้นะคะ อันนี้คือห้าเซนนะคะ จากนั้น เราจะ มา วัดจากเส้นนี้นะคะ ขึ้นไปด้านบน สี่เซน ขีดด้านนี้ไว้ก่อน แล้วก็มาวัดด้านนี้ สี่เซนเหมือนกัน จากนั้น ขีดเส้นไว้ค่ะ อ่า อันนี้ด้านนี้ได้แล้วนะคะ ให้พลิกกลับด้านมาทำ ด้านหลังนะคะ ทำเหมือนกัน วัดจากขอบด้านล่างขึ้นมาด้านบน ห้าเซนก่อน วัดด้านนี้แล้วก็มาวัดด้านนี้ด้วย จากนั้นขีดเส้นไว้ เสร็จแล้วให้วัดจาก เส้นนี้นะคะ ขึ้นมาหาด้านบน สี่เซน ขีดเส้นไว้เลยค่ะ เราจะทำ pop up แค่สองชั้นนะคะ ดังนั้นเราก็จะวัดไว้แค่สองช่องแบบนี้ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆนะคะ ขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆวัดจาก ขอบขอบตรงนี้นะคะ วัดจากขอบด้านนี้นะคะ เข้ามาหา ตรงกลาง เอ่อ เข้ามาหาด้านในนะคะ วัดจากขอบขอบตรงนี้นะคะ เข้ามาหาด้านในสามเซน ทำช่องช่องแรกก่อนนะคะ ช่องนี้ก่อน ขีดเส้นไว้ค่ะ วัดเข้ามาจากขอบด้านนี้เข้ามาหาด้านใน สามเซน ป๊อปอัพนี่จะใช้เวลาทำนานนิดนึงนะคะ อ่า แต่ว่าก็คุ้มค่านะคะ เพราะว่าสามารถนำไปปรับใช้ได้ อันนี้สามเซน นี่สามเซนนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้กรรไกรนะคะ ตัดเส้นนี้นะคะ สองเส้นนี้ ตัดก่อนนะคะ อันนี้ตัด ได้เลยนะคะ เมื่อเราตัดแล้ว อ่ะ ขอหมุนนิดนึงนะ ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้แม่บรรทัดนะคะ วางไว้นะคะ ตามเส้นที่เราขีดไว้ จากนั้นหาอุปกรณ์ กรีดนะคะ กรีดตามเส้นเพื่อทำร่องสำหรับพับนะคะ เมื่อได้ร่องแล้วเราก็ ดันกระดาษขึ้นมา ดันขึ้นมา เห็นไหมคะ ดันขึ้นมาแบบนี้แล้วก็รีดให้เรียบ จากนั้น คืนกระดาษกลับมาค่ะ แล้วก็เปิดกลางด้านในออกมาแบบนี้ แล้วเราดันตัวป๊อปอัพชั้นที่หนึ่งขึ้นมา ค่อยๆดันขึ้นมา ค่อยๆดันขึ้นมาแบบนี้นะคะ อ่า เมื่อได้แบบนี้เราให้เรา พับเข้าไปแบบนี้ แล้วก็รีดให้เรียบ ทั้งสองด้าน อันนี้ จะได้แบบนี้นะคะ ชั้นที่หนึ่ง ต่อไปชั้นที่สอง ชั้นที่สอง มันจะไม่เหมือนกันนะ อันนี้คือ ด้านล่างของ pop up ส่วนนี้คือด้านบนของ pop up นะคะ เดี๋ยวครูเกดจะพาทำด้านบนก่อนนะคะ ด้านบนก็คือส่วนนี้นะคะ เพราะว่า จะทำไม่เหมือนกันนะ ทั้งสองด้าน เดี๋ยวจะจะทำด้านบนก่อน ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาวัดจากขอบด้านนี้นะคะ กับขอบด้านนี้นะคะ เข้ามาหาด้านใน ด้านละ สิบเอ็ด เซนนะคะ ทำด้านนี้ก่อนนะคะ จากนี้เข้ามา สิบเอ็ด เซนนะคะ ขีดบนไว้ก่อน แล้วก็มาขีด วัดข้างล่างแล้วขีดไว้นะ นี้ทำเส้นไว้เลยค่ะ เวลาตัดจะได้สะดวก ด้านนี้ก็เหมือนกัน วัดจากขอบ ด้านนอกเข้ามา สิบเอ็ด เซน ด้านล่างก็วัดเหมือนกัน สิบเอ็ด เซนนะคะ แล้วก็ขีด จากนั้น ใช้กรรไกรตัดเลยนะคะ ตัดเสร็จแล้วอย่าเพิ่งพับนะคะ สิ่งที่ควรระวังก็คือต้องทำร่องก่อน มันจะ งานมันจะสวยกว่านะคะ ดันขึ้นมาแบบนี้ รีดให้เรียบ แล้วคืนกระดาษมาแบบนี้ แล้วค่อยๆเปิดขึ้นมานะ เปิดขึ้นมาแล้วก็ใช้นิ้วนะคะ ประคองแล้วดันตัว ป๊อปอัพ ขึ้นมา อันนี้คือด้านบนเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นด้านล่าง ด้านล่างเราพับตรงนี้ขึ้นมาเลย ก็จะเห็นช่องที่เราขีดไว้นะคะ อันนี้เราจะทำสองช่องนะ แล้วก็ให้อยู่ตรงนี้กับอยู่ตรงนี้นะคะ โดยเพื่อนๆวัดเข้ามา วัดจากขอบตรงนี้นะคะ เข้ามาหา จากขอบนี้เข้ามาหาด้านใน หก เซนนะคะ ด้านละหกเซน อันนี้ก็ หก เซน เหมือนกัน ขีดเส้นไว้นะคะ แล้ววัดจากเส้นนี้นะคะ มาอีก สาม เซน ขีดไว้ก่อน อันนี้อย่า อย่าเพิ่งตัดนะคะ เดี๋ยวมาวัดด้านนี้ก่อน ด้านนี้ก็วัดเข้ามา หก เซนเหมือนกัน ขีดเส้นค่ะ แล้วก็วัดเข้ามาอีก สาม เซน วัดเข้ามาด้านในนะคะ อีก สาม เซน อ๋อ ใช่ สาม เซนป่ะเนี่ย <laughs> สาม เซนเหมือนกันนะคะ อ่ะ เราขีดเส้นไว้ค่ะ จากนั้นเราก็ใช้กรรไกรตัดตามเส้นที่เราวัดไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ตัดเลย เห็นชัดไหมคะ อ่ะ แบบนี้นะคะ ตัดทีละด้านนะคะ ไม่ ไม่ใช่ตัดพร้อมกันนะคะ ทีละด้าน อันนี้ด้าน ด้านบน อันนี้ด้านล่างนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วให้ ใช้ไม้บรรทัดนะคะ วางไว้แล้วก็ทำร่องตรงรอยพับก่อน เสร็จแล้วใช้มือประคองดันกระดาษขึ้นมา แบบนี้ แล้วก็ รีดให้เรียบ คืนกระดาษ คืนกระดาษ แล้วใช้มือประคอง ดัน pop-up ขึ้นมา ดัน pop-up ให้เด้งขึ้นมาแบบนี้ นะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ตัว pop-up ของเราเสร็จแล้ว เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวนี้ pop-up เสร็จแล้ว แต่ว่า เรา จะต้องมาทำปกนะ ทำปก ปก ปกตรงนี้นะคะ ปกด้านนี้ วิธีการก็คือให้เพื่อนๆนะคะ ใช้กระดาษที่เราตัดออกตอนแรกนะ มาทำเป็นปกนะคะ แบบนี้นะคะ อ่า นี่ อันนี้เอาไว้ก่อนนะคะ มองเห็นไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราจะ มา ติดกาวสองหน้า ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดกาวสองหน้า บริเวณนี้นะคะ จุดนี้ ใช้กาวสองหน้าบางแบบนี้นะคะ ติดขอบทั้งสี่ด้านเลย แบบนี้นะคะ จากนั้นให้ลอกกาวด้านนี้ออกก่อน แล้ว ติดปกลงไป ให้ ให้ใช้ขอบนี้นะคะ เป็น เป็นหลักนะคะ ไม่ให้เลยขอบนี้ออกมานะคะ ให้เส้นชนกับขอบตรงที่เราพับไว้ตอนแรกนะคะ อ่า กดลงไปด้านนี้ก่อน อ่า ลูบแล้วเรามาแกะกาวสองหน้าออก ทั้งสามเส้นนะคะ แล้วค่อยๆลูบปกลงไป จะได้ปก แบบนี้นะคะ ต่อไปมาทำด้านนี้ เหมือนกันค่ะ ติดกาวสี่จุด แบบนี้ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็ ใช้ปกที่เตรียมไว้นะคะ ติดลงไปเหมือนเดิมใช้ขอบตรงนี้นะคะ ใช้ขอบตรงนี้เป็น เป็นหลักในการ ติดนะคะ แกะกาวเส้นนี้ออกก่อน แล้ว ใช้ขอบ ด้านนี้นะคะ ค่อยๆลูบ แล้วมาแกะกาวที่เหลือออก อย่าแกะกาวออกก่อนแล้วค่อยติดนะคะ เพราะว่าไม่งั้น มันจะ ถ้ามันติดลงไปแล้วมันผิดก็คือมันจะ เสียหายเลยนะคะ เราต้องค่อยๆแกะกาวทีละจุดนะ ก็จะได้แบบนี้ปกทั้งสองด้านแบบนี้นะคะ เมื่อได้ปกแบบนี้แล้วเราจะใช้กระดาษ เอ สี่ ที่เราเตรียมไว้ตอนแรกนะคะ มาติดด้านหลังเพื่อความสวยงามนะ จากขอบด้านนี้มาขอบด้านนี้จะยาว ยี่สิบหก เซนนะคะ ดังนั้นเราก็ จะพับ จะพับ เอ สี่ ของเรา พับครึ่ง เอ สี่ ของเราทางยาวแบบนี้ก่อน แล้ววัด ให้ได้ขนาด ยี่สิบหก เซนติเมตรนะคะ วัดด้านบน วัดด้านล่าง ยี่สิบหก เซนเท่ากันแล้วก็ ขีดไว้ค่ะ จากนั้น ตัดเลยตามเส้นที่เรา ทำไว้นะคะ อันนี้ติด ติดกาวสองหน้าลงไปที่ขอบ ของ ที่ขอบของตัว ป๊อปอัพของเราเลย ได้แบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองด้านนะคะ พลิกกลับมาทำด้านนี้ด้วย เมื่อได้แบบนี้แล้วเราใช้กระดาษ เอ สี่ ของเราที่เตรียมไว้ ใส่เข้าไปเลยนะคะ ใส่เข้าไปเลย ดูระยะขอบให้ตรงกันนะคะ ดันดัน เราจะ แกะกาวด้านข้างก่อนนะ แกะกาวด้านข้างก่อน ใช้มือค่อยๆลูบ ทั้งสองด้านนะคะ เอาด้านข้างออกก่อน ด้านบนก็ ค่อยๆถอดออกค่ะ เอามือลูบ ด้านนี้ได้แบบนี้แล้วนะคะ หมุน พลิกกลับมาทำด้านนี้นะคะ แกะกาวด้านข้างออกก่อน พับกระดาษลงไปก่อนนะคะ แล้วค่อย ดึงกาวออก ทีละด้าน อันนี้ด้านหลังเสร็จแล้วนะคะ เปิดมาก็ เสร็จแล้วค่ะ ป๊อปอัพ สี่ ดี ของเรานะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ชอบแบบความโค้งมนก็สามารถที่จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดขอบให้ มี ขอบที่โค้งมนสวยงามได้นะคะ ทำไม่ยากนะคะ ลองไป ฝึกทำดูนะคะ ก็จะได้ป๊อปอัพ สี่ ดี สวยๆแบบนี้นะคะ ถ้าใครที่ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืม เอ่อเอาไปติดเนื้อหาแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆในเพจได้ชมกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูเก๋ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ